สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูง่ายๆไม่อบนะคะ เป็นเมนูชีสเค้กนะคะ วันนี้เรามาทำเลม่อนชีสเค้กนี่เห็นเปล่านี่นะคะ หอมเลมอนมากได้กลิ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน เปรี้ยวมากนะคะ ใครที่ชอบเปรี้ยวนะคะ ต้องไม่พลาดเลยนะคะ ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราดูวิธีทำกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราละลายเนยแล้วก็ปั่นแครกเกอร์นะคะ หรือว่าใครจะใช้วิธีการบดก็ได้ ทุบก็ได้นะคะ ก็ผสมกันเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เป็นลักษณะทรายเปียกๆ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่พิมพ์ นะคะ วันนี้ส้มใช้พิมพ์2ป้อนแทะก้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแครกเกอร์นะคะ กรุลงไปที่ฐานพิมพ์เลย กรุให้แน่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาทำการขูดผิวมะนาวนะคะกันนะคะ เพื่อใช้ในทำหน้าเลมอนนะคะ ก็ขูด1ลูกนะคะ ใช้เฉพาะตรงที่สีเหลืองๆเนาะ นะคะ เราก็ขูดผิวมะนาวได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มะนาวที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอามาคั้นน้ำกันนะคะ ก็คั้นน้ำมะนาวปกติเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำเลมอนแล้วก็ผิวเลมอนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะบลูมเจลาตินไว้ก่อนนะคะ ใช้เจลาตินผงกับน้ำเปล่าค่ะ เทผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำส่วนของครีมชีสค่ะ เดี๋ยวเราจะตีครีมชีสให้แตกตัวก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะ เราจะตามด้วยโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วย น้ำเลมอนนะคะ แล้วก็ผิวมะนาวเล็กน้อยนะคะ จากที่เราขูดไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะใส่เจลาตินนะคะ แต่ว่าเราจะนำเจลาตินที่บลูมไว้นะคะ เข้าไมโครเวฟสัก 10 วินาทีค่ะ พอละลายในไมโครเวฟเสร็จนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะนำฐาน ชีสเค้กนะคะ แครกเกอร์ของเรานะคะ มาเทใส่เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เซ็ตตัวนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหน้า lemon curd นะคะ ก็เป็นครีมเลมอนนะคะ ที่เราจะนำไปราดหน้าครีมชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่นะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้แป้งข้าวโพดละลายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปิดเตานะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเป็นครีมข้นเลยนะคะ พอหน้าครีมของเรานะคะ ข้นเป็นครีมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเตานะคะ แล้วเราก็จะยกลง นะคะ แล้วเรานะคะปิดเตาเสร็จนะคะ คนไปสักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยใส่ น้ำเลมอนลงไปนะคะ ก็คนค่ะ แล้วก็ตามด้วยผิวเลมอนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้เย็นตัวลงนะคะ แล้วค่อยนำไปราดหน้าชีสเค้กค่ะ ตอนนี้นะคะ lemon curd ของเราก็เย็นลงแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเทใส่ตัวครีมชีสเลมอนของเราเลยนะคะ เทลงไปบนหน้าเลยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเอาไม้จิ้มฟันนะคะ ไล่ฟองอากาศสักนิดหน่อย จากนั้นนะคะเราจะนำไป เข้าตู้เย็น แล้วก็ให้เซ็ตตัวเหมือนเดิมค่ะ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ